สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงแดงเอาจริงนะครับเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับลุยดิอาร์สยบข่าวย้ายทีมสล็อตต้องการใช้งานลิเวอร์พูลเดินเกมรุกมีรายงานจากโคลอมเบียนะครับว่าบอร์ดบริหารของหงแดงเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับลุยดิอาร์พิจารณาปัญหาสัญญาสัญญาฉบับปัจจุบันของลุยดิอาร์นะครับที่รับค่าเหนื่อยเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีรายงานว่าเขาต้องการได้รับค่าเหนื่อยราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ในสัญญาฉบับใหม่ทำการกระแสข่าวการย้ายทีมของนักเตะหลายรายไม่ว่าจะเป็นดาร์วิน นูเญซหรือเฟเดริโก เคียซ่าล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเตรียมเดินเกมสำคัญเพื่อสยบข่าวลือและรั้งตัวลุยดิอาร์ปีกตัวเก่งของทีมเอาไว้โดยมีรายงานล่าสุดจากเรมสเมสซึ่งในประเทศโคลอมเบีย ระบุว่าบอร์ดบริหารของหงแดงมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเอเย่นต์ของนักเตะในเร็วๆนี้ ที่ผ่านมานะครับอนาคตของปีกทีมชาติโคลอมเบียตกอยู่ในความไม่แน่นอนเนื่องจากปัญหาเรื่องสัญญาฉบับปัจจุบันที่จะหมดลงในฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลเข้าสู่ช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจสำคัญโดยมีรายงานว่าดิอาซซึ่งปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นต้องการอัปเกรดค่าเหนื่อยขึ้นไปอยู่ที่ราว หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ในสัญญาฉบับใหม่ ช่องว่างของความต้องการดังกล่าวทำให้สโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาและอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบียเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่จะโน้มน้าวให้ลิเวอร์พูลยอมขายนักเตะคนสำคัญรายนี้ออกจากทีม อย่างไรก็ตามรายงานชิ้นล่าสุดชี้ว่าลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้และพร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจาอีกครั้งโดยมีเสียงสนับสนุนจากอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลที่คาดหวังจะใช้งานลุยดิอาร์ตเป็นกำลังหลักในฤดูกาลหน้าและจากที่เขาโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วโดยการยิงไปถึง สิบสาม ลูกในพรีเมียร์ลีกและเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสิ่งเดียวที่แน่นอนเกี่ยวกับลุยดิอาร์ตคือเขาจะกลับมาอังกฤษเพื่อเข้าร่วมการเตรียมทีมช่วงปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลรายงานจากเรมเมสระบุแฟนบอลนะครับต้องจับตาดูว่าสัญญาฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลจะยื่นให้นั้นสามารถมัดใจปีกทีมชาติโคลอมเบียรายนี้ให้อยู่ล่าความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปได้หรือไม่นะครับ ส่วนตัวแอดมินเองนะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่างานนี้ต้องต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับลุยดิอาร์ตให้ได้นะครับและเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเจ้าตัวนะครับให้มันคุ้มค่ากับฝีเท้าของเขานะครับ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์มันน้อยจริงๆนะฮะท่านผู้ชมสำหรับแอดมินให้ไปเลย สองแสน นะครับโอ้โหสำหรับฝีเท้าขนาดนี้นะครับภาพยังคงติดตาตึงใจนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยแหวกกองหลังอาร์เจนตินาสี่คนเข้าไปยิงอย่างสุดยอดนะครับโอ้โหมันต้องอย่างนี้นะฮะอยู่ด้วยกันไปยาวๆนะจ๊ะลุยดิอาร์ต สลับขั้วเวียดโรมาโน่คอนเฟิร์มนะครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดฉากทาบคอนซ่าเสริมทัพ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลีรายงานว่าเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกำลังให้ความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวจาเรลคอนซ่า กองหลังดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ และเริ่มพูดคุยกับนักเตะในเบื้องต้นไปแล้วนะฮะ ลิเวอร์พูลและเลเวอร์คูเซ่นนะครับทำธุรกิจกันอย่างต่อเนื่องในตลาดการขายนักเตะปีนี้โดยเริ่มต้นจากดีลเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาชาวฮอลแลนด์ที่ย้ายมาซบแอนฟิลด์ในราคา ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์และรายต่อไปจะเป็นฟลอเรนเวียตส์จอมทัพทีมชาติเยอรมนีที่กำลังจะย้ายตามมาสวมเสื้อหงส์แดงด้วยค่าตัวสถิติสโมสรหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรนะครับ ขณะเดียวกันเลเวอร์คูเซ่นนะฮะเตรียมเดินเครื่องมองหากองหลังคนใหม่หลังจากโจนาธานทาได้ย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกโดยในเวลานี้เอริกเทนฮากโค้ชคนใหม่ที่เข้ามาแทนที่ชาบีอาลอนโซมีแนวรับให้เลือกใช้งานสี่รายประกอบไปด้วยปีเอโรอินคาปิเอเอ็ดมอนด์แทปโซบามาริโอเออร์โมโซและช่างเอลเบโลเซียนอย่างไรก็ตามครับโรมาโนระบุว่าเทนฮากต้องการประกันหลังตัวกลางเข้ามาเพิ่มอีกรายและคอนซ่าก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกโดยระบุว่าเบอร์เลเวอร์คูเซ่นเตรียมเพิ่มโลอิกบาลเดเข้าไปในรายชื่อผู้เล่นในตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนอกเหนือจากจาเรลคอนซ่า บาลเดได้รับการชื่นชมจากทีมงานสตาฟโค้ชและยังมีอีกชื่อหนึ่งที่ถูกพิจารณาหลังจากการเจรจากับคอนซ่าซึ่งเป็นดีลแย่อีกต่างหากจากฟลอเรนเวียตโดยเลเวอร์คูเซ่นกำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญาเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่เพื่อมาแทนที่โจนาธานทา คอนซ่าได้ลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบห้า เกมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า แต่เป็นตัวจริงเพียง สิบสาม นัดเท่านั้นและถึงแม้ว่าการปล่อยตัวเขาออกจากทีมจะไม่ใช่ความตั้งใจของลิเวอร์พูลเนื่องจากเขาเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสรแต่ด้วยราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยมของนักเตะที่อยู่กับทีมตั้งแต่อายุเพียง ห้า ขวบ ทั้งนี้อนาคตของคอนซ่านะครับและกองหลังอีกรายอย่างโจโกเมสยังอยู่ในความไม่แน่นอนอย่างหนักซึ่งลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะปล่อยทั้งคู่ออกไปในราคาที่เหมาะสมนะฮะ ปิดฉากมหากาพย์เวียตจอตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลวันนี้เผยเบื้องลึกดีลหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรดีลประวัติศาสตร์จอลุล่วงฟลอเรนเวียตเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลในวันพฤหัสบดีนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายนมหากาพย์การย้ายทีมที่ใหญ่ที่สุดแห่งซัมเมอร์ สองพันห้า ใกล้ถึงบทสรุปเต็มทีโดยมีรายงานด่วนล่าสุดจากซุนดอยเชอไซตุงสื่อที่น่าเชื่อถือของเยอรมนียืนยันว่าฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะในวัย ยี่สิบสอง ปีของเลเวอร์คูเซ่นเตรียมเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรลิเวอร์พูลในวันพฤหัสบดีนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายนหลังจากที่ทั้งสองสโมสรสามารถบรรลุข้อตกลงค่าตัวมหาศาลกันได้เป็นที่เรียบร้อย สื่อดังจากมิวนิกซึ่งเป็นผู้รายงานข่าวนี้เป็นเจ้าแรกเมื่อเดือนก่อนว่าเวียสเดินทางมาอังกฤษเพื่อพบกับลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตอกย้ำว่าการเจรจาทั้งในส่วนของค่าตัวและสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้ข้อยุติโดยสมบูรณ์แล้วการตรวจร่างกายในวันนี้จึงเปรียบเสมือนด่านสุดท้ายก่อนการประกาศอย่างเป็นทางการ สำหรับประเด็นค่าตัวที่ถูกพูดถึงในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทนั้นมีเบื้องลึกที่น่าสนใจโดยแหล่งข่าวระบุว่าเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้องการให้ตัวเลขนี้เป็นภาพลักษณ์ของมูลค่าการย้ายทีมแต่โครงสร้างที่แท้จริงอาจประกอบด้วยค่าตัวตั้งต้นที่ต่ำกว่านั้นบวกกับส่วนเสริม add-on อีกประมาณ สิบห้า ล้านยูโร แต่ส่วนเสริมก้อนนี้จะมาพร้อมกับเงื่อนไขที่ยากมากที่จะบรรลุซึ่งคาดการณ์ว่าอาจผูกโยงกับความสำเร็จระดับสูงสุดเช่นเวียตต้องคว้ารางวัลบัลลงดอร์หรือลิเวอร์พูลต้องคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หลายสมัยซึ่งตีความได้ว่าหากลิเวอร์พูลต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนในอนาคตนั่นหมายถึงการลงทุนครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนั่นเอง หากการตรวจร่างกายในวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคาดว่าแฟนบอลเดอะคอปทั่วโลกจะได้ยลโฉมฟลอเรนเวียตในสีเสื้อลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในอีกไม่ช้าปิดฉากการรอคอยดีลประวัติศาสตร์ครั้งนี้ลงอย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็แอดมินขอย้ำกับแฟนบอลอีกครั้งนะครับสื่อที่มานั่นก็คือซุนดอยเชอร์ไซตุงนะครับเป็นสื่อดังจากมิวนิกนะครับซึ่งเป็นผู้รายงานข่าวนี้เป็นเจ้าแรกเมื่อเดือนก่อนว่าเวียนเนี่ยเดินทางมาอังกฤษเพื่อพบกับลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนซิตี้นะครับแล้วก็รายงานต่อเนื่องมาจนในที่สุดปิดดีลก็ได้สำเร็จนะครับเราในฐานะแฟนบอลหงแดงก็รอชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับแต่คิดว่าคงไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับดีลฟลอเรนเวียตนะครับอ่ะเดี๋ยวก็มารอดูกันชูเสื้ออย่างเป็นทางการในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ตามที่สื่อบอกนะฮะ ปิดฉากตำนานหงส์มาดริดเปิดตัวเบอร์เสื้อเทรนต์เตรียมประเดิมสโมสรโลกเผยเบื้องหลังน้ำตาวันอำลาเอกลักษณ์ใหม่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับจะสวมเสื้อหมายเลขสิบสองให้กับเรอัลมาดริดพร้อมปักชื่อบนหลังว่าเทรนต์บทบาทใหม่ในเส้นทางค้าแข้งของหนึ่งแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกลาลิกาสเปนได้ประกาศยืนยันเบอร์เสื้ออย่างเป็นทางการของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแข้งคนใหม่ในวัย ยี่สิบหก ปีที่จะเปลี่ยนจากหมายเลข หกสิบหก ที่คุ้นตามาสวมเสื้อหมายเลข สิบสอง พร้อมกับชื่อบนหลังเสื้อว่าเทรนต์เพื่อเริ่มต้นตำนานบทใหม่ในถิ่นซานติเอโกเบอร์นาเบลเทนมีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายนก่อนที่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อทำศึกฟุตบอลสโมสรโลกและเตรียมประเดิมสนามในทันทีในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่จะพบกับอัลฮิลาลในวันพุธหน้าซึ่งเป็นการย้ายทีมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากราชาชุดขาวยอมจ่ายเงิน สิบ ล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูลเป็นค่าชดเชยเพื่อให้เขาย้ายมาร่วมทีมได้ทันทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ เบื้องหลังการย้ายทีมครั้งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวดราม่าที่แฟนบอลทั่วโลกให้ความสนใจเทรนต์เลือกที่จะปล่อยให้สัญญาของเขากับลิเวอร์พูลหมดลงเพื่อย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลเดอะค็อปบางส่วนจนเกิดเหตุการณ์ที่เขาถูกแฟนบอลของตัวเองโห่ใส่ในเกมที่แอนฟิลด์ทำให้เพื่อนร่วมทีมและอาร์เนสล็อตต้องออกมาปกป้อง อย่างไรก็ตามนะครับในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกบรรยากาศกลับเปลี่ยนไปเขาได้รับการปรบมือจากแฟนบอลส่วนใหญ่และภาพที่เขาหลั่งน้ำตาทั้งในสนามและในขบวนแห่ฉลองแชมป์คือบทสรุปของความผูกพันอันยาวนานกับสโมสรที่ปลูกปั้นเข้ามาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้คราบน้ำตาได้แปลงเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นครั้งใหม่เขาได้ทิ้งเมอร์ซีไซด์ไว้เบื้องหลังและเตรียมพร้อมที่จะสร้างความประทับใจให้กับกุนซือคนใหม่อย่างชาบีอลอนโซแฟนบอลทั่วโลกต่างจับตามองว่าเทรนต์ในสีเสื้อราชันทุกขาวหมายเลขสิบสองจะสามารถขีดเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ให้ตัวเองได้สำเร็จหรือไม่ คอนเต้เอาจริงนาโปลีเดินหน้าเต็มสูบลั่นนูนเยสเสียบแทนลูกากูหงพร้อมรับฟังข้อเสนอ ดิวใหญ่กาโชเซอิตาลีอาจกำลังก่อตัว อัสซูรานาโปลีแชมป์ลีกอิตาลีสมัยล่าสุดนะครับยังคงเดินหน้าอย่างเต็มกำลังในการไล่ล่าตัวดาร์วินนูนเยสกองหน้าของลิเวอร์พูลโดยมีรายงานจากฟุตบอลอิตาเลีย สื่อชื่อดังแดนมักกะโรนีนะครับว่าได้มีการติดต่อท้าบทามเกิดขึ้นจริงและกุนซือจอมแท็กติกอย่างอันโตนิโอคอนเต้คือผู้ที่ต้องการดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้มาเป็นหัวหอกคนใหม่ในภารกิจป้องกันแชมป์ฤดูกาลหน้า การตัดสินใจอยู่คุมทีมต่อของคอนเต้มาพร้อมกับการการันตีจากสโมสรว่าจะมีการเสริมทัพครั้งใหญ่ให้และเป้าหมายหลักคือการหาตัวแทนของโรเมลูลูกากูซึ่งมีรายงานว่าจะกลับไปยังเชลซีหลังหมดสัญญายืมตัวทำให้ชื่อของนูนเยสยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่อยู่ในลิสต์ของยอดทีมจากเนเบิล แม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะเคยทุ่มเงินมหาศาลถึง แปดสิบห้า ล้านยูโรประมาณ สามจุดสอง พันล้านบาทเพื่อคว้าตัวนูนเยสมาจากเบนฟิก้าเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง และนักเตะยังมีสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ด้วยผลงานในฤดูกาลล่าสุดที่อาจยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควรก็เปิดโอกาสให้หงแดงพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอที่น่าสนใจ ก่อนหน้านี้อัลฮิลาลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่จากซาอุดิอาระเบียก็เคยแสดงความสนใจในตัว นูนเยสแต่ข้อได้เปรียบสำคัญของนาโปลีคือการสามารถเสนอโอกาสในการลงเล่นฟุตบอลระดับสูงสุดของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปได้ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจสำหรับนักเตะ อย่างไรก็ตามครับนาโปลีไม่ได้มองแค่เป้าหมายเดียวโดยมีชื่อของลอเรนโซ ลุกสกาดาวยิงจากอูดิเนเช่และรามุส ฮอยลุนกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแผนสำรองแต่สำหรับรายหลังอาจเป็นเรื่องยากเมื่ออินเตอร์มิลานคู่ปรับร่วมลีกดูจะมีภาษีดีกว่า แฟนบอลต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับว่าแชมป์จากอิตาลีจะสามารถยื่นข้อเสนอที่น่าพอใจเพื่อโน้มน้าวลิเวอร์พูลให้ยอมปล่อยยอดดาวยิงเจ้าของค่าตัวมหาศาลรายนี้ได้หรือไม่ เอาคืนให้แสบแฟนบอลทั่วโลกเรียกร้องสโมสรประกาศดีลเวียตในวันเดียวกันกับที่เทรนต์เปิดตัวกับเรอัลมาดริด ดีลประวัติศาสตร์จอเปิดตัวฟลอเรนเวียตบรรลุข้อตกลงซบลิเวอร์พูลแล้วโดยยืนยันจากฟาบริซิโอโรมาโนรอเพียงขั้นตอนสุดท้าย ตลาดการซื้อขายนักเตะร้อนระอุถึงขีดสุดตามกลางข่าวการย้ายทีมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่เตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในวันนี้พฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายนแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทั่วโลกต่างพร้อมใจกันเรียกร้องให้สโมสรเอาคืนให้แสบด้วยการประกาศคว้าตัวฟลอเรนเวียตอภิมหาดีลจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในวันเดียวกัน แม้ตลาดการซื้อขายนักเตะจะยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการแต่ดูเหมือนว่าดีลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ลุล่วงไปแล้วเมื่อฟาบริซิโอโรมาโนกูรูตลาดนักเตะระดับโลกได้ยืนยันว่าลิเวอร์พูลและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้บรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมของเวียสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงขั้นตอนการตรวจร่างกายและการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น กระแสบนโลกโซเชียลมีเดียนะครับโดยเฉพาะ X หรือว่า Twitter นั้นร้อนแรงเป็นพิเศษเมื่อแฟนบอลจำนวนมากแสดงความเห็นในทิศทางเดียวกันว่าต้องการเห็นสโมสรใช้จังหวะนี้ตอบโต้การเสียไอคอนของทีมไป ไม่มีอะไรที่ฉันอยากได้มากไปกว่าการที่ แอล เอฟ ซี ประกาศ วี เอส ในวันที่เทรนต์ถูกนำเสนอตัวที่เรอัลมาดริดแฟนบอลรายหนึ่งกล่าว ฮ่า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 เรากำลังจะประกาศ วี เอส อย่างเป็นทางการในวันพฤหัสบดีนี้ตอนที่เทรนต์เปิดตัวที่เรอัลมาดริดเรามันเป็นพวกขี้เล่นและฉันรักมันอีกคนเสริมอย่างอารมณ์ดี ฉันขอร้องให้เราประกาศ วี เอส ในวันเดียวกันกับที่เทรนต์ถูกเปิดตัวที่เรอัลมาดริดได้ไหมมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก การเรียกร้องนี้นะครับก็มาจากการที่สโมสรเคยทำในลักษณะเดียวกันมาแล้วตอนที่ประกาศคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงซึ่งสร้างความฮือฮาและถูกใจแฟนบอลเป็นอย่างมาก เวียสคุ้มค่าตัวมหาศาลแค่ไหน แน่นอนนะครับว่าค่าตัวระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ทำให้เวียสกลายเป็นหนึ่งในการสัญญาที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรและพรีเมียร์ลีกแต่สถิติและเสียงชื่นชมจากผู้เชี่ยวชาญต่างบ่งชี้ไปในทิศทางเดียวกันด้วยผลงาน ห้าสิบเจ็ด ประตูกับอีก หกสิบห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นัดให้กับเลเวอร์คูเซ่นทำให้เขาถูกมองว่ามีคุณสมบัติที่จะผสมผสานระหว่างฟิลิเป้ คูตินโญ่และโรเบโต เฟอร์มิโน ทุกสายตาจึงจับจ้องไปที่สโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้ว่าจะเดินเกมสุดปั่นตามเสียงเรียกร้องของแฟนบอลหรือไม่การประกาศคว้าตัวเวียสในวันที่เทรนต์เปิดตัวกับมาดริดจะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์สโมสรอย่างไม่ต้องสงสัยนะฮะ เพื่อนผมแม็กอลิสเตอร์เชียร์หงแดงคว้าโรเมโรเสริมแนวรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของลิเวอร์พูลออกมาแนะนำให้ต้นสกัดคว้าตัวคริสเตียนโรเมโรกองหลังเพื่อนร่วมทีมชาติของท็อตแนมสเปอร์ไปร่วมทีม พร้อมยกย่องด้วยว่าแข้งรายนี้เป็นปราการหลังตัวกลางที่ดีที่สุดในโลกแม็กอลิสเตอร์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีต้องปิดฉากซีซั่นไปก่อนเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลคนอื่นๆเนื่องจากสภาพร่างกายที่กรำศึกหนักมาตลอดและปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนแต่เจ้าตัวฟิตพร้อมร่วมปรีซีซั่นในช่วงต้นเดือนหน้าอย่างแน่นอนขณะเดียวกันเมื่อถูกถามว่าอยากให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเพื่อนร่วมทีมชาติคนไหนมากที่สุดแม็กอลิสเตอร์ตอบว่าโรเมโรแน่นอนเขาเป็นนักเตะที่ผมชื่นชมทั้งวิธีการเล่นและทัศนคติของเขาบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าเขาโดดเด่นเกินไปเพราะเขาทำให้ทุกอย่างดูง่ายดายเขามอบความมั่นใจให้กับผมสำหรับผมแล้วก็คือเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว แฟนบอลลิเวอร์พูลอาจรู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินแม็กอลิสเตอร์ชื่นชมโรเมโรว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกแทนที่จะเป็นเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมหงส์แดงแต่ดาวเตะฟ้าขาวก็ไม่ลืมกล่าวยกย่องเพื่อนร่วมทีมเช่นเดียวกันโดยระบุว่าความยิ่งใหญ่ของฟานไดค์ทำให้เขาได้รับความเคารพอย่างมาก ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาอาร์เจนตินาลงเล่นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพบกับทีมชาติชิลีและโคลอมเบียส่วนทางด้านแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้เรียกตัวติดทีมชุดนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาพลาดลงเล่นในเกมสุดท้ายสองนัดของฤดูกาลกับลิเวอร์พูล แม็กอลิสเตอร์อธิบายว่าการที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อทีมทำให้ผมโกรธมากบางครั้งมันก็เป็นคำถามที่ผมถามตัวเองทุกวันแต่ผมมีปัญหาบางอย่างตลอดทั้งปีไม่ใช่การบาดเจ็บร้ายแรงแต่เป็นอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ควรพักผ่อนก่อนที่มันจะแย่ลงไปมากกว่านี้เรามีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่สูสีมาก เราทุกคนต่างรู้ดีว่าการติดทีมชาติมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันมักจะมีผู้เล่นฝีเท้าดีปรากฏตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นจึงหมายความว่าเราจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ผ่อนคลายและต้องรักษามาตรฐานเพื่อรักษาตำแหน่งไว้เสมอแม็กอลิสเตอร์กล่าวทิ้งท้าย เราปิดท้ายกันที่ดิวกองหลังกันหน่อยนะฮะ หงแดงฝันค้างแต่ไม่หยุดเปิดศึกแย่งอิกนาซิโอสานตำนานฟันไดหลังโดนมาดริดชกหุยเส้น ภารกิจหาทายาทลิเวอร์พูลครับเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อหาผู้สืบทอดตำแหน่งของกัปตันทีมเวอร์จิลฟันไดแม้กัปตันทีมคนแกร่งอย่างเวอร์จิลฟันไดจะเพิ่งต่อสัญญากับทีมไปอีกสองปีแต่ด้วยวัยที่กำลังจะแตะหลักสามสิบสี่ปีในเดือนหน้า ภารกิจการค้นหาผู้สืบทอดตำนานในระยะยาวของลิเวอร์พูลจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้น เดิมทีเป้าหมายในฝันของหงแดงคือดีนฮุยเซ่น ปราการหลังดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปี ที่มีโปรไฟล์ลงตัวราวกับเขียนบทเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังชาวดัตช์และผลงานอันยอดเยี่ยมกับบอร์นมัธแต่ความฝันนั้นก็พังทลายลงเมื่อเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากสเปนตัดสินใจทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ราว สองพันสามร้อย ล้านบาท ฉีกสัญญาคว้าตัวไปครอง อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลไม่ปล่อยให้ความผิดหวังหยุดยั้งพวกเขาได้นาน โอโจโกสื่อชื่อดังของโปรตุเกสรายงานมาว่าหงแดงได้หวนกลับมาเปิดศึกไล่ล่ากอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังตัวเก่งในวัย ยี่สิบสาม ปีของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างจริงจังอีกครั้ง หลังจากที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกันมานานหลายปี อิกนาซิโอนะครับปราการหลังเท้าซ้ายผู้มีประสบการณ์อย่างโชกโชนกับสปอร์ติ้งลิสบอนถึง สองร้อยสิบสาม เกมมีค่าสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่การเจรจาครั้งนี้ไม่ง่ายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลที่จ้องคว้าตัวเขาไปร่วมทีมเช่นกันทำให้ลิเวอร์พูลต้องเดินเกมให้เร็วที่สุด สิ่งที่ทำให้อิกนาซิโอน่าสนใจไม่ใช่แค่การเป็นแผนสองแต่เขาอาจเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าด้วยซ้ำเขามีทักษะการจ่ายบอลที่เหลือเชื่อโดยสถิติความแม่นยำสูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอาชีพและที่สำคัญในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเขาทำพลาดในเกมรับจนนำไปสู่การยิงของคู่แข่งเพียงครั้งเดียวจากการลงสนาม ยี่สิบแปด นัดในลีกต่างจากฮุยเซ่นที่ทำพลาดถึง สี่ ครั้งกับบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีก การได้ตัวอินาซิโอไม่เพียงแต่จะได้กองหลังสมัยใหม่ที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเองในฐานะแชมป์ลีกโปรตุเกสสองสมัยแต่ยังเป็นการวางแผนอนาคตที่สมบูรณ์แบบเขาสามารถเข้ามาเรียนรู้วิชาจากเวอร์จิล ฟานไดค์ตลอดสองปีข้างหน้าก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักในแนวรับของลิเวอร์พูลได้อย่างเต็มตัวแฟนบอลเดอะค็อปต้องจับตาดูดีลนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ